โอ้โห พี่น้องครับพี่น้อง ขวดออกมาเอาโอ้
ติดโอ้เฮีย
เดี๋ยวตัวนึงหมดครับว่ะ
เต้นอยู่ในหม้อ
สุดยอดครับ โอ้ เปื่อยดีอ่ะพวกล่ะ
ยอด
มันดีกว่าหนึ่งเอาผมด้วยไหม
นี่เปื่อย
วันนี้จะมาอูกบครับ อูกบอู
ไก่เบื่อ
อูกบไต้น้ำ <laughs> เฮ็ดกบไต้น้ำครับ เตรียมเครื่องแล้วครับทั้งวันนี้เชฟพิเศษครับ เชฟบัต
เชฟจำเป็น
เชฟกำลังตำไอ้พริกกระเทียมครับ ใส่เครื่องเรียบร้อยครับ วันนี้ก็ที่ ดำเนินการครับมากินอูกบด้วยกันครับสูตรแบบอูไก่ไต้น้ำเลยครับ ทำครับนี่ครับใส่ลงไป นี่ก็เป็นเครื่องนะครับพริกกระเทียม ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ครับ แล้วก็พริกแกงครับใส่น้ำกันครับ โอเคครับเราอยู่ให้เคียบบาทเราใส่ นี่ครับ เอาวาย
ดูครับ
เอาไปคนเข้ากันครับ อึ๊บ นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับไป นี่ลงไปแล้วครับ ในที่สุด โอ้กบไต้น้ำครับพี่น้อง
เคยกินแต่ไก่ไต้น้ำ
อันนี้มาขังอันนี้มาขังไฟครับอันนี้ก็เดี๋ยวว่าขังไฟเลยครับบาด สุดยอดครับ แล้วก็ ปิดไว้ครับ เรียบร้อยครับมื้อนี้ รอถ้าสุกครับวันนี้ กบไต้น้ำครับกบไต้น้ำ
เคยกินแต่ไก่ไต้น้ำเลยเนี่ยว่ามันมีกบไต้น้ำครับ
ร้อยแล้วครับเสียบาทมาครับ ปึ๊บเสียทั้งเสียทั้งหน้าออกมา นี่ครับ ปึ๊บ โอ้โห พี่น้องครับพี่น้อง เอาฮะเอาของกัน
พี่ต้องขยับมาอีก เอาก็นั่งของหัวเรา
เอาเข้ากล้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่น้องปองปายทุกคนครับมื้อนี้ มากินวูโกครับบ้านบ่าวโซซ่า ทักทายพี่น้องเนี้ยมื้อนี้
อะไรพี่น้องเนี่ย
ครับผมโม่ทำลายเสือ
ทำทาสิหรอครับ เอาซะ
หากันว่ากันนะครับผม
คนโก มาครับบาดนี้
หา กัน
โอ้พอดีเลยวันนี้เห็นผู้คน
แม่นครับ
ครับมา โอ้กบเดี๋ยวชิมกันก่อนครับ
ผมว่าจาครับ
เด็ดด้วยนี่ เขาทา
มาวัด
ใต้น้ำนี่กบ
เลยต้มหอมนี่นุ่มนัวของมัน
อัน
ต้มหอมมา
นี้กบไต้น้ำครับ
เขาทาปลาเรือครับนี่มาเต็มสูบครับเอา มาแกเขา
ครับ
ก้อนกินเขาแซ่บ
จักโบก
จากเจ็กจากบวกครับ
เชฟใหม่เพิ่งหัดทำครับ
พี่น้องมา
ไปกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เชฟสำรองครับ
ดึกกระบวกครับ
มึง
มาครับบาด
กินข้าวแซ่บบานนะ
นี่ครับกบ เปื่อยๆเลย
ตัวใหญ่ๆ
ฮะ โอ้ เปื่อยดีอ่ะพวกล่ะ
ยอด
มันดีกว่าหนึ่งเอาด้วยไหม
ครับ นี่เปื่อยเลยมันเปื่อยมันหอม
เฮ้ยหอมพร้อม
ใช่หอมก็หนึ่งครับ เชฟจำเป็น นี่เขาเพื่อน
เขาท่าเขาท่า
แจ๋วเลยล่ะ
นี่ครับ
เอาของใส่อย่างน้อยเอาแซ่บมาเนี่ย
เปื่อยยุ่ยเลย นะครับเขา
เขานะครับ
เขาเหมือนกันครับเนี่ย จับดูกัน ดีไปดีมากคุณ เอาเก็บบังไว้คุณ
นี่ครับหนังครับ หอมมาก
สุดยอดเลยว่ะ จำมึงเขา
เอาสอนเอาดู
นี่ครับ ครบเอียบ
นี่ก็หุบเอา
ทำยังไง เอาถ่าเรา
เนี่ย
มื้อนี้เราบ่ทันได้กินกันเลยครับมื้อนี้รับอาหารบ่ทันได้
ได้เลย
เปื่อยเหลือง
เบิดอยู่หั่น แซ่บแซ่บ
มาลองมึงด้วยครับพี่น้อง
เอาเอาเบิ่ง เราไปกินกัน
เข้มข้นขนาดเลย นี่ครับ โอ้ เป็นตัวเป็นตัวเลย ฮ้อนๆ อายนวลครับนี่ โอ้ นี่ครับ
พี่มันยัง
สีออก ดึงง่ายๆ ครับ เปื่อยๆ
นี่วะ
ตาย
อุ้ยตาย เปื่อยมาก
ขาเป็นขา
นี่ครับ แอบครับ แบบเขาหน่อยนึง อร่อยมาก หมดอยู่นั่นแหละ
พี่น้องเอ้ย เริ่มเห็ดกินแล้วครับ อูกบ แต่เก่ามีแต่นึ่งเอา อูเนี่ยเปื่อยดีกว่านึ่ง หอมพร้อม
ครับ ถึงพริกถึงขิง ห้องซื้อซะ
ใส่ใบกะเพรานำครับ หอมเลย วะ เออ ดีไปเลยอ่ะ ถ้าเบื่อมันจะมายำเนี่ยครับ นี่แหละครับเมนู อูกบไต้น้ำ
ได้ เดี๋ยวผมจะทำให้กินครับ
นี่เชฟต่างหากครับ
แต่ว่า
เปื่อยยุ่ยเลยครับ
ไลค์เยอะๆ ไลค์เยอะๆ ด้วย
เปื่อยยุ่ยเลย สุดยอด บ้า
เครื่องในก็มีนะครับ
นี่ครับ เครื่องใน
ตับ
ตับบ่ได้ถิ่ม ก็คักปวดแล้ว ใช้ยาห้อง
นี่เด้อยาพี่
กินไปน้ำครับ ทีมงานผมเหมือนที่ไหนครับ เราซาเราถอนตัวไปแล้วครับ เราเก็บทรงไม่อยู่ ครับ งานที่ก็ อย่างที่อะไรครับ น้ำเลี้ยงยังทำครับ แซ่บไปนะ
ไอ้เสียปัญหาแล้วพี่ เดี๋ยวยังเดียว ขัดมุมเลยเป็นตัวมันนมมุมเลยด้วย
<laughs> โอ้ยครับผมหอนๆนี่เลยครับนี่
ใหม่ๆเลยครับ
เนี่ย มันธรรมดาผม สีขาววงมันนะครับเนี่ย
เฮ้ย เบื่อย่วย
โอ้หอนหอนหอน
แหงกินแหงแซ่บครับลองไปเห็นเบิ่งเด้อ
นี่ครับ
เฮ้ย
เปื่อยเหรอวะ
เปื่อย มันแบบว่า เหมือนแบบเขาหนึ่งแบบว่า แต่ว่าเขาหนึ่งแบบว่าคล้ายๆว่าหนึ่งทรงเครื่องอะ
เออหนึ่งทรงเครื่องอ่ะ
หนึ่งทรงเครื่อง เขาหนึ่งทรงเครื่อง เหมือนว่าหนึ่งทรงเครื่องเลย ดูดีครับ
โคตรเจียมคนเลยไหมบ้า โคตรคิดว่าเมนูนี่แซ่บ
เมนูแปลกๆ <laughs> เมนูแปลกๆครับ
โอ้ใส่ได้ครับ หนังไม่ต้องสืบเลยครับ เปื่อยยุ่ยยุ่ย
คือเบื้องครับ ของจริง แล้วครบเครื่องไม่ปรุงครับ ถ้าอยากไปทำไปทำดู
บ้า เขาทา นี่ครับใส่เลย
ดุดทุกอย่างครับ ดุดยันหัว <laughs> จริงๆ ดุดยันหัวครับ ถ้าอยากไปลองทำดู ดูดเหลือก็แต่กระดูก
นี่เลยกระดูกครับมันเปื่อยออกหมด ถึงว่าเปื่อยยุ่ยเลย ก็คือว่าสิแซ่บปะเนี่ย โอ้สุดยอดครับมื้อนี้ มาเลยครับพี่น้องเอ้อ นี่ครับ เครื่องในกบครับนี่
กับตับ
ตับ
เนื้อตับพี่น้อง บ่เคยถิ่มครับ ขมิ้นเงียบแบบเงียบใส่อีกครับใส่เครื่องพร้อม
โอ้
ผ้าทอง
อีสาน
เดี๋ยวต่อไปจะมีเมนูใหม่
น้ำ ครับ ต่อไปมีเมนูมาเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ่งครับนะ
เมนูพิสดาร
<laughs> ถือว่าเด็ดครับมื้อนี้ถือว่าเด็ด
แล้วจะทำให้ผมจะทำให้ดู
เอาละครับมื้อนี้ ครับ บรรลุไทยถึกดีครบพอดีผมบำลำ <laughs> นะครับขอลาพี่น้องไปกับนี่ครับ ขอเปลี่ยนก่อนครับ
ไปเป็นไงพี่จัดไป
ครับ สำหรับมื้อนี้ผม บ่าวจากับเชฟบ้านกับขอลากันครับ
ครับ
สวัสดีครับ เจอไหมครับผม
เดี๋ยวเจอกันใหม่ๆ